ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาลงม็อดที่มีชื่อว่า Ambush นะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็คือจะทำให้มีเหตุการณ์สุ่มเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นเหตุการณ์สุ่มแปลว่ามีคนมาดักฆ่าเรานะครับ ดักปล้นเรา ส่วนมากในเกมนี้เราไม่ค่อยได้เจอนะครับ ต้องนานๆทีครับ ส่วนม็อดนี้ก็จะสุ่มให้เรานะครับเขาบอกว่าเวลากลางวันเราจะเจออยู่สามครั้งนะครับ เจอสามครั้งต่อวันก็จะมีคลิปให้ดูนะครับ แปลว่าเราขี่ม้าตามป่าอยู่ดีๆ ก็มีคนออกมาจากป่าแล้วก็มาไล่ฆ่าเรานะครับ ผมเพิ่งเจอไปเมื่อกี้เลยนะครับ ม็อดนี้ก็รองรับกับม็อดพื้นฐาน ก็อย่าลืมโหลดม็อดพื้นฐานมาด้วยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ไฟล์นะครับ ให้เรามาที่ manual download นะครับ Ambush ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปอีกนะครับ อ่า มันจะมีไฟล์เดียวนะครับที่ชื่อว่า เอ เอส ไอ นะครับ เป็นนามสกุล เอ เอส ไอ นะครับ จากนั้นให้เราเปิดเกม Red Dead ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ กด Copy นะครับ แล้วก็วางตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ ไฟล์ไหนที่เป็นไฟล์ เอ เอส ไอ ก็ต้องวางในหน้านี้อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันไหนเป็น แอล เอ็ม แอล ก็ไปวางใน แอล เอ็ม แอล ตอนนี้มันวางไม่ได้เพราะว่าผมเปิดเกมทิ้งไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ว่าม็อดของเราจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเจอนะครับ เนี่ยพวกอันนี้ไม่ใส่รองเท้า พวกคนป่านะครับ พวกป่าเถื่อนมันดักฆ่าผม มีหลายตัวอยู่นะครับ เจ็ดแปดตัวหรือสิบตัวไหม ผมก็ได้รูทมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขับม้าไปอีกนะครับ ถ้าผมเจอผมจะตัดคลิปมาให้ดูนะครับ รอชมได้
Damn, you shouldn't have crawled out of your holes.
ลืมบอกนะครับ ก็จะเพิ่ม
What the hell is it with these hills?
อ่า เนี่ยจะเพิ่มบทพูดให้ตัวละครเรานะครับ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว มันอยู่ที่เดิมตรงผมอยู่เลยนะครับ ผมวนมารอบที่สองถึงจะเจอนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากเจอนะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนบ้าง นี่ไง เจอแล้วหนึ่งตัว เยอะมาก ยิงกระบาล แอบก่อน แอบก่อน ไม่เห็น ยิงแม่ง ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ คนป่าจัด ยิงไงนี่ โอ้ยเชี่ย จะตายเอา ยิงแม่ง เห็นตัวซ้าย มาแอบแทนเพื่อนมัน สลับปืนอะไรวะเมื่อกี้นี้ ยิงเหลือเกินพวกมึงเนี่ย ออกมาดิ ออกมาดิ มองไม่เห็นปะ โอ้ยยิงไงเจอละ มึงโดนของมึงบ้าง นี่แน่ปิวซะ <laughs> กระทืบสักหนึ่งที ตายไหมสัตว์
Creatures. You should have kept to killing squirrels.
ยิงหัวแบะแม่ง
Miserable kids.
ยิงแม่ง มันไส้ปืนอะไรวะ double action ลูกโม่ ก็ประมาณนี้นะกว่าจะเจอ ผมมาที่เดิมเหมือนเขาเลือกจุดไว้ให้หา เอ็น พี ซี มัน spawn ครับ แต่ว่าตรงอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมขับมาสุ่มก็เจอแค่ตรงเนี้ย Lone Oak Valley ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ใครอยากเจอก็มานะครับ ตรงอื่นถ้าใคร โชคดีก็ เจอนะครับ แต่ผมเจอที่เดียวอะ่ะเออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้สำหรับม็อดก็มารีวิวนะครับ ผมก็ขับมาวนไปตั้งยี่สิบกว่านาทีนะครับก็จะเจอ ก็เลยลองมาที่เดิมว่าจะเจอไหมเจอจริงด้วยนะครับ
Relax.
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ ถ้ามีม็อดอะไรใหม่ๆก็มารอติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะไม่อยู่หลายวันนะครับ แต่ผมจะกลับมาใหม่ติดธุระนะครับ เฮ้ยผมเจอ มนุษย์หมาป่าปะ <laughs> ฆ่าแม่งอยากเห็นตั้งนานแล้วมนุษย์หมาป่าเนี่ย ฆ่าลูกน้องมันก่อนครับ ไอ้นี่จะเป็นเจ้าของหมาตัวนี้นะ แต่ว่าทำตัวแบบว่าอยากเป็นมนุษย์หมาป่า เห็นมาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> เพิ่งมาเจอนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับม็อดนะครับ อันนี้มันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการฆ่ามันอุ้ย มี หอสระอำด้วยนะครับ <laughs> หอเล็กไปวะ
Whoa, y'all look a little lost. Me and my brothers might be able to help you.
I got the horse.
This is Murfree Hills, mister. Folks get lost up in these parts, they don't come back.
อันนี้จะเป็น ตัวเกมปกตินะครับ
You get my meaning?
อันนี้ไม่ใช่ม็อดนะ
Subtle.
But I think I read you.
พยายามจะปล้นเรานะครับ
Let go of the horse. Let go! This boy's gonna be on his way, and he ain't coming back.
เฮ้ยมันปานี่แล้ววะ อ่า กดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
You warning me? Here's what I think.
Got a smart
ฆ่าแม่ง ฆ่าให้หมด
You can tell you was a coward. I ain't having no